ครับตอนนี้ก็อยู่โค้งสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ
อยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลนะครับ ท่านผอ.
ครับผม
วนิดาศรีเลิศนะครับ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับทำไมได้มีแนวทางการคิดการลดพลังงานการลดใช้พลังงานนะครับทำไมถึงได้มีกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับผม
คือการเข้าร่วมกิจกรรมพลังคิดสะกิดโลกกับกระทรวงพลังงานและสิ่งแวดล้อมนี้นะคะ เราได้ เห็นความสำคัญก็คืออันดับแรกเนี่ยดิฉันขอเรียนเลยนะคะว่า เอ่อเมื่อ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ส่งข้อมูลมาเพื่อที่จะแจ้งให้โรงเรียน ทุกโรงเรียนได้มีส่วนร่วมในการโครงการพลังคิดสะกิดโลกนี้ดิฉันในฐานะผู้บริหารก็ให้ได้มอบหมายงานให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง และรูปแบบของการบริหารจัดการและการดำเนินโครงการนี้ของโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลอาจจะแตกต่างจากที่อื่น ด้วยการที่ว่าดิฉันได้ใช้วิธีการบริหารโครงการนี้ด้วยรูปแบบของอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นพวกเราชาวพุทธทุกคนนะคะจะทราบในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะคะก็คือทุกข์ของเราเนี่ยก็คือ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟเนี่ยค่อนข้างสูงสูงมากนะคะจนบางครั้งเนี่ยการเดือดเราจะมีการเดือดร้อนเรื่องของงบประมาณ
ครับผม
สองแค่มาเกี่ยวกับทุกข์ของนักเรียนเนี่ยก็คือภายภายภาคหน้าเนี่ย มันจะต้องมีในเรื่องของพลังงานจะหมดจากโลก สมุทัยนิโรธมรรคก็คือการหา ทางแห่งทุกข์แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาและรวมทั้ง ความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาก็คือเป็นมรรคเป็นเส้นทางและผลสำเร็จ
ครับ
และอีกประการหนึ่งก็คือ โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาแบบประจำพักนอนและนักเรียนไปกลับ นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนเนี่ยต้องจะต้องมีส่วนรู้ ว่าเราจะปฏิบัติงานอย่างไรเราจะทำอย่างไร จึงจะทำให้การ ใช้พลังงานของเรานั้นอยู่บนเส้นทางของความคุ้มค่านะคะต้องใช้พลังงานให้เกิดความคุ้มค่า ดังนั้นเมื่อโครงการพลังคิดสะกิดโลกเข้ามาสู่โรงเรียนนั้นก็ก็คิดว่าพอเหมาะ คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการที่เราจะ ร่วมกันลดใช้พลังงานแล้วก็แก้ปัญหาเงินในกระเป๋าของเราเพราะฉะนั้นโครงการของของของโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคล ก็คือเอ่อโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลนั้นจะใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าแล้วก็ราคาประหยัดเพราะฉะนั้นนักเรียนโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลการขับเคลื่อนเราก็จะมุ่งไปสู่ความคุ้มค่าของการใช้ทรัพยากร
การจัดอบรมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถปลูกจิตสำนึกของเด็กเนี่ยให้รักชาติรักโลก รักพลังงานเนี่ยอย่างไรครับผอ
โอ้โห
โอเค
มีสาระ มีสาระ
ต้องขอเป็นทางต้องขอต้องขอเป็นทางการนะครับวันนี้
ความรักชาติเนี่ยเนาะ อ่า รักชาติเนี่ยรักยังไง อย่างน้อยก็รักทรัพยากรของชาติ
ครับผม
รักเอ่องบประมาณของประเทศชาติที่จะหมดไปนะคะ รักโลกอ่ารักโลก รักโลกตรงที่ว่าคืออย่างน้อยเนี่ยจะต้องให้โลกเราเนี่ยได้มีพลังงานเอาไว้ใช้ให้นานที่สุด
ครับผม
แล้วเกิดความสูญเปล่าให้น้อยที่สุดใช้อย่างคุ้มค่า
ไว้
วิธีที่ดีที่สุดก็คือบางทีคนเราเนี่ยเวลาจะเห็นคุณค่าก็เมื่อขาด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่เออ
หรือเมื่อใกล้ใกล้จะไม่มีแล้วใกล้จะหมดไปแล้ว
เออ เมื่อก่อนนี้ใช้ไฟฟ้าอย่างฟุ่มเฟือยโดยที่ไม่คิดว่าตัวเองน่ะจะต้องเจอการขาดนะคะคือการไม่มี
ครับผม
เพราะฉะนั้นกิจกรรมของโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เป็นกิจกรรมที่ใช้กระบวนการของลูกเสือนะคะเราใช้กระบวนการของลูกเสือเลย
ครับผม
เพราะว่าในการที่จะขับเคลื่อนและเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่าเมื่อโลกนี้ไม่มีไฟฟ้าน่ะคุณจะดำเนินชีวิตได้ นะคะเพราะฉะนั้นภาพกิจกรรมที่ปรากฏมาตลอดเนี่ย
ครับผม
ก็จะทำให้เห็นให้ให้นักเรียนและผู้เข้าค่ายเนี่ยได้เห็นว่าถ้าเขาใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยแน่นอนที่สุดแทนที่เขาจะได้แค่เอาเอาปลั๊กไปเสียบแล้วก็กดหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเขาจะต้องจุดไฟ
ครับผม ก่อไฟ
เขาจะต้องก่อไฟการประกอบอาก่อไฟหุงข้าวใช้ถ่านใช้พลังงานอื่นแล้วก็การประกอบอาหารของเขาเช่นกันแทนที่เขาจะไปใช้ไมโครเวฟเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเขาจะต้องหันไปหนุนใช้กระบอกไม้ไผ่
ครับผม ครับผม
เออใช้แก้ไขพวกนี้ทุกอย่าง
เปรียบเปรียบเสมือนสมัยก่อนเลยเพราะว่าสมัย
ใช่
เหมือนนี่ไง
ก่อนเนี่ย อ่ะเหมือนพวกเราสองคนเรา
หนึ่งศตวรรษไงที่เรายังอยู่เออเราก็ใช้อยู่
<laughs> อันนี้เรามา ครับผมวันนี้ก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการนะครับก็เราสองคนก็ได้ความรู้มากเลย
ได้ความรู้แล้วก็สอบถามได้สอบถามไปแล้วว่ากิจกรรมที่ผ่านๆมานี่ปลูกฝังปลูกฝังน้องๆปลูกฝังนักเรียนนี่ให้แบบ
ได้ความรู้ ก็คือกระจ่างครับเข้าใจทุกอย่างครับผม เพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กนักเรียนสมัยเนี่ยครับก็คือเกิดมาคือสบายเลยบางคนนี่ขอตังค์ขอขอเงินพ่อแม่ใช้อย่างง่ายๆและไม่รู้จักความยากลำบากคือสมัยอดีตเนี่ยไฟฟ้าก็ไม่มีแต่คนเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยที่การก่อไฟหุงข้าวไม่ต้องเสียบหม้อโดยที่การทอดปลาโดยที่ไม่ต้องใช้กระทะไฟฟ้า
รู้จักเนาะประหยัดพลังงาน ใช่
ใช่ไหมครับผม โอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้มากครับกับผู้ในการก็
ขอขอขอบคุณแล้วกันขอบคุณ
ขอบคุณแล้วกันครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คะช่วยกันประหยัดไฟฟ้านะคะ
ช่วยกันประหยัดไฟฟ้านะอย่าลืมนะครับ
ประหยัดไฟฟ้านะครับถ้าไม่ประหยัดเดี๋ยวผมจะปล่อยไฟฟ้า
<laughs> ไม่ใช่ละ
ครับผมนี่ก็เป็นตัวแทนของนักเรียนนะครับที่เราจะมาสอบถามกันก็คือถ้าพลังงานบนโลกนี้หมดไปเราจะทำยังไงหรือไม่เราจะหาพลังงานอะไรมาทดแทนครับผม
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องเราก็ต้องรู้จักรักษาพลังงานที่มีอยู่นะคะ ใช้ให้อย่างคุ้มค่าค่ะ ถ้าเกิดพลังงานหมดนะคะ เราก็ต้องสร้างพลังงานใหม่ แล้วเราก็รู้จักคุณค่า แล้วเราก็ต้องใช้อย่างประหยัดค่ะ แล้วก็ฝากถึงทุกคนนะคะ ให้ช่วยกันประหยัดพลังงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับน้องลีเป็นคำตอบที่ภูมิใจมากครับ
ปรบมือ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับอ่าวันนี้ทั้งวันเลย
ก็คือนี่ก็คือช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม
ช่วงสุดท้ายแล้วเราจะลารายการวันนี้เพราะว่าน้องๆเขากินข้าวอยู่เราเสียงดังไม่ได้
ช่วงท้ายของรายการ เสียงดังไม่ได้ครับ
กวนน้องไม่ได้
เดี๋ยวรบกวนน้อง
ได้สาระได้ความรู้มาเยอะแล้ววันนี้ เราจะลากันแค่นี้แหละใช่ไหม
ครับในภาพบรรยากาศนี้แล้วกัน
ได้ภาพบรรยากาศของน้องๆกำลังทานข้าวอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ